แน่นอนสูตรการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยนะคะล่าสุดอาจไม่มีพรรคสองลุงก็คือพรรคพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติอยู่ในสมการค่ะแต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเสียงโหวตหนุนนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่เพียงพอและในช่วงเวลาที่เพื่อไทยกำลังจะเปิดดีลรวมเสียงสสและสวก็เลยมีข่าวค่ะเรื่องของการดีลย้ายขั้วมาโหวตหนุนจากสสบางกลุ่มในพรรคพลังประชารัฐและในพรรครวมไทยสร้างชาติเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปสอบถามนะคะกับทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยแกนนำของพรรคเพื่อไทยหรือว่าคุณอ้วนเนี่ยแหละก็ปฏิเสธข่าวเรื่องของการพูดคุยกับพรรคการเมืองต่างขั้วจัดตั้งรัฐบาลและยังคงย้ำถึงความชัดเจนนะคะถึงการต่อสายพูดคุยกับนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยว่าพูดคุยกันแล้วแต่ยืนยันว่ายังไม่มีการจัดสรรตำแหน่งเก้าอี้รัฐมนตรีย้ำว่ากระแสข่าวนี้เป็นเพียงข่าวลือข่าวทิพย์ค่ะ
เราวันนี้เราบอกว่าเราเอาปัญหาประเทศชาติเป็นหลัก แล้วก็ใครยินดีว่าจะให้เพื่อไทยเนี่ย เชื่อมั่นว่าเพื่อไทยแก้ปัญหาประเทศได้และฝ่าวิกฤตได้ ก็มาช่วยกันสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ส่วนว่าจะต่อรองจะจะมีนั่นไม่มีนี่ผมว่าไม่ใช่เราเราได้พูดชัดเจนไปอย่างหนึ่งเมื่อวานว่า วันนี้เราจะทำการเมืองในมิติใหม่ การเมืองในมิติใหม่หมายถึงว่าเอาผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นตัวตั้ง เอาความต้องการประชาชนเป็นตัวตั้ง ไม่ใช่เอาความต้องการของพรรคการเมืองหรือนักการเมืองเป็นตัวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้น อะไรก็ตามที่จะถูกกำหนดร่วมกัน ก็ต้องมองเห็นความสำคัญร่วมกันว่าเป็นปัญหาของประชาชน
ทีนี้หนึ่งพรรคการเมืองที่ต้องบอกว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาลนะครับภูมิใจไทยเมื่อวานนี้นักข่าวไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคนะครับคุณอนุทินยังคงสงวนท่าทีที่จะพูดถึงกรณีที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง หรือกรณีที่เพื่อไทยเขาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับก็ย้ำคำเดิมแหละครับให้ถึงเวลานั้นก่อนค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าตอนนี้คุณอนุทินบอกว่ายังไม่ถึงเวลาของพรรคอันดับสามหรือพรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วก็บอกว่าการจัดตั้งรัฐบาลถ้ามันจบเร็วได้ก็ยิ่งเป็นผลดีกับประเทศ ย้ำว่าการทำงานให้บ้านเมืองไม่มีสเปคนะครับแต่ว่าต้องให้บ้านเมืองเนี่ยเป็นใหญ่ไปฟังเสียงของคุณอนุทินกันหน่อยครับ
ทุกอย่างก็ยังอยู่ ในมือของพรรคเพื่อไทยที่จะต้อง บริหารจัดการทุกอย่างนะครับทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ครับนะครับ
กลัวว่าจะ กลัวว่าจะเกิดช่องโหว่มากกว่านี้ไหมครับสำหรับตำแหน่งนายก
ก็ยิ่งถ้าทำให้เร็วได้ก็ยิ่งดีนะครับพรรคภูมิใจไทยก็เราก็มี อย่างที่เรียนก็ก็ก็มีแนวทางได้แจ้ง แนวทางได้แจ้งเงื่อนไขเรียนให้ทาง พรรคเพื่อไทยทราบแล้วนะครับ ถ้าจบได้เร็วก็ยิ่งดีประเทศจะได้เดินหน้าต่อไป
ภูมิใจไทยไม่มีช่วยในรวบรวมเสียงสวงสวหรือว่าสสพรรคอื่นคุยกัน
เร็วๆ ก็ถึงเวลาเราก็ต้องคุยกันแล้วก็
มันมันมันดันไม่ได้แล้ว
แล้วก็ ช่วยกันทำ
ครับ
ทำงานให้บ้านเมืองนี่มันมันมีสเปคไม่ได้หรอกมี เอ่อจะบอกห้ามทำนู่นห้ามทำนี้ไม่ได้ต้องเอาบ้านเมืองเป็นใหญ่ก่อนนะ
<laughs> แน่นอนค่ะก่อนหน้านี้ก็เลยมีกระแสข่าวนะคะว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐจะหอบสสในกลุ่มย้ายขั้วทิ้งพรรคทิ้งลุงแล้วก็หวังลอยแพพรรคไปค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยร้อยเอกธรรมนัสก็ออกมาปฏิเสธข่าวการดิวลับนี้แล้วนะคะก่อนที่จะอ้างถึงเวลานี้ยังไม่ได้รับการติดต่อจากพรรคเพื่อไทยเพื่อร่วมการจัดตั้งรัฐบาลพร้อมขอว่าอย่าโยงหรือสร้างกระแสตีข่าวที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงยืนยันนะคะว่าพรรคไม่มีสสงูเห่าค่ะ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าสสพรรคพลังประชารัฐสอบถามความชัดเจนจากบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณกรณีการเข้าร่วมรัฐบาลจนพลเอกประวิตรต้องเปิดบ้านป่ารอยต่อกำชับให้สสมีความเป็นเอกภาพอย่าแตกแถวและหากจะเข้าร่วมรัฐบาลต้องไปทั้งพรรคไม่ใช่แค่บางคนบางกลุ่มค่ะ
พลังประชารัฐถ้าจะไปจะไปทั้งพรรคไม่มีไปบางกลุ่มหรือไม่มีงูเห่านะครับแต่คนนี้ครับอีกคนหนึ่งที่เป็นกระแสมาตลอดเรื่องของการย้ายพรรคเหมือนกันคุณสุชาติชมกลิ่นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับคุณสุชาติเนี่ยยอมรับครับว่ามีคนไปชักชวนให้ไปร่วมงานทางการเมืองจริงแต่ตัวเองเนี่ยต้องคำนึงถึงมารยาททางการเมืองนะครับตอนนี้ยืนยันว่ายังทำงานกับพรรค ในฐานะสมาชิกคนหนึ่งนะครับส่วนการจะร่วมรัฐบาลหรือไม่เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารของพรรคที่จะตัดสินใจครับ และ
แน่นอนค่ะหลังจากที่มีข่าวนะคะก็ทำให้ต้องมีการเคลียร์กันในพรรคอีกเหมือนกันนะคะเพราะว่าหลังมีข่าวการโทรศัพท์สายตรงหานายสุชาติสอบถามเรื่องการย้ายพรรคเมื่อวานนี้พอนักข่าวไปเจอพลเอกประยุทธ์
ครับ อืม อืม ครับ
ก็ไปสอบถามเหมือนกันว่าจริงไม่จริงยังไงแต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์เรื่องการเมืองค่ะไม่ตอบทั้งประเด็นข้อห่วงใยในการจัดตั้งรัฐบาลล่าช้าและข่าวที่พี่ใหญ่สามปพลเอกประวิตรกับโอกาสในการเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแต่สิ่งหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ย้ำก็คือไม่ได้มีปัญหาการทำงานระหว่างการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่แล้วเสร็จรวมถึงไม่กระทบกับการบริหารจัดการงบประมาณการแต่งตั้งโยกย้ายราชการเนื่องจากมีเงินสำรองที่ใช้ได้ตามกฎหมายในระดับหนึ่ง
อืม อืม
แต่ยอมรับว่าเป็นห่วงบางโครงการนะคะที่ไม่สามารถทำได้เนื่องจากว่างบประมาณมีจำกัด
ครับอย่างที่บอกไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่าสัปดาห์นี้การเมืองไทยเจอโรคเลื่อนนะครับเลื่อนการแถลง
ค่ะ ค่ะ
การจับขั้วรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยออกไปนะครับเลื่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีออกไปอีกนะครับและน่าจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่าไม่รู้นะครับล่าสุดเนี่ยคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีมีการทวีตข้อความแบบนี้ครับผมขอเลื่อนวันเดินทางกลับ จากวันที่ สิบ สิงหาคมน่าจะจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้คุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวบอกว่าคุณพ่อจะเดินทางกลับวันที่
ค่ะ
สิบ นะครับแต่ล่าสุดคุณทักษิณบอกว่าขอเลื่อนจากวันที่ สิบ ไปอีกไม่เกิน สอง สัปดาห์ส่วนวันและเวลาที่จะกลับเนี่ยจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งคุณทักษิณให้เหตุผลบอกว่าคุณหมอเรียกให้ไปตรวจร่างกายก่อนครับนะครับก็
อื ม
แน่นอนหลังจากนี้พอคุณทักษิณทวีตออกมาแบบนี้ก็มีข้อสังเกตแหละมันไปเชื่อมโยงกันได้พอดีสำหรับการจัดตั้งรัฐบาลสำหรับการโหวตนายกที่ต้องเลื่อนออกไปเพราะก่อนหน้านี้ทางครอบครัวก็ยอมรับว่าการเดินทางกลับของคุณทักษิณเนี่ยจะต้องให้ชัวร์ก่อนให้มั่นใจก่อนนะครับเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลเรื่องของการได้นายกรัฐมนตรีต้องชัดเจนว่าเป็นคนของเพื่อไทยหรือการจัดตั้งรัฐบาลมันราบรื่นเรียบร้อยสำหรับเพื่อไทยสำหรับคุณทักษิณถึงจะเดินทางกลับประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ